ไม่กัดไม่กัดครับ
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมปะกันเช่นเคยกับทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์จบอบาดาลนะครับผมวันนี้ก็วันที่แปดนะครับผมมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบหกวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับผมวันนี้เดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลกับทาง เอฟ ซี นะครับผม แล้วก็เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับผมวันนี้นะครับผม
เลี้ยงมาตั้งแต่
ถ้าผมไม่ได้เจาะน้ำ
ก็ได้
ให้พี่ เอฟ ซี ผมทั้งสองคนนี้ผมจะเสียใจมากๆเลยนะครับผม
ได้อย่างเงี้ย
ทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นนะครับผม วันนี้นะครับผม นี่นะครับผมเห็นพี่ เอฟ ซี ผมทั้งสองท่านยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวสวัสดีก่อนสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านเลย
สวัสดี เอฟ ซี พี่อำนาจครับ
นี่นะครับผมเห็นพี่แกยืนอยู่ตรงนี้พี่แกมองไม่เห็นทั้งสองท่านนะครับผม
ครับผม
แกตาบอดทั้งคู่เลยเนาะพี่เนาะ
ครับตาบอดทั้งคู่ครับ
ตาบอดทั้งคู่แต่พี่แกปลูกทุเรียนเป็นโอ้โห กี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้สิบห้าไร่ครับพี่พี่อำนาจสิบห้าไร่
สิบห้าไร่
ครับผม
สิบห้าไร่อีกนึงกี่ไร่พี่
เจ็ดไร่อยู่อีกแปลงหนึ่งอีกแปลงหนึ่งนู่นฮะไปต้องไปอีกแปลงหนึ่งที่นะ
เจ็ดไร่ ยี่สิบไร่สองแปลง นี่เห็นพี่แกชี้อย่างนี้พี่แกมองไม่เห็นน่ะแล้วแกจำสวนแกได้หมดเลยนะครับผมนี่เดี๋ยว
จำได้หมดครับเดินครับ
เดี๋ยวให้ดูสวนทุเรียนแกก่อนนู่นครับ ไปยันนู่นยันนู่นยันนู่นนะครับ แกปลูกทุเรียนใหม่นะครับผม แล้วเจอปัญหาเรื่องน้ำเนาะพี่เนาะ
ครับปัญหาเรื่องน้ำครับ
คือให้เขามาขุดเจาะแล้วหนึ่งรอบไม่ได้
ยังไม่ได้ครับ
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
ไม่ได้เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็เลยพี่แกโทรหาผมผมไม่รู้นะก่อนจะมาผมไม่รู้ว่าพี่แกมองไม่เห็นนะ วันนี้ไม่เห็นรู้สึกขนลุกเหมือนกันว่า ถ้าผมไม่ได้มาเจาะให้พี่นี่ แล้วถ้าให้คนอื่นมาเจาะแล้วก็บอกว่าพี่พี่ตาบอดเขาอยากเห็นผมมากเพราะว่าพี่แกบอกว่าอยากเห็นผมมากอยากให้ผมมาหาน้ำให้
ครับตามมาสองปีตามมาสองปีแล้วครับผม
ตามมาสองปี คือมั่นใจแล้วว่าผมไม่ไม่หลอกพี่แน่นอน
ครับ
มีคือมีดีคือดีคือไม่โกหกแน่นอน
ครับ
พี่แกมั่นใจทั้งคู่แล้วพี่แกเนี่ยจำต้นทุเรียนได้หมดนะครับนี่แกบอกว่าแกจำได้ทุกส่วนของบ้านแกนะครับ
จำได้ทุกต้นครับ
จำได้หมดเลยนี่นะผมวันนี้ให้ดูนะครับผมขนาดพี่แกนะครับผมมองไม่เห็นทั้งสองท่านแกปลูกทุเรียนเป็นยี่สิบไร่ แล้วทำไมบางคนนะอ่าครบทุกอย่างแขนขาตาจมูกมีไว้หมดแต่ไม่คิดจะสู้เหมือนพี่แกอย่างพี่แกนะทำแล้วก็ดูแกมีความสุขทั้งสองท่านเลย ดูแกรอยยิ้มแกสดใสแกไม่ได้ นะครับผม บางคนนะครับผมครบสามสิบสองแต่ว่านั่งท้ออยู่เนี่ยดูพี่แกเป็นตัวอย่างเลยนะครับผมเนี่ย ผมยังโอ้โหผมยังรู้สึกตื้นตันยังไงผมก็เอาน้ำให้พี่จนได้แหละ ยังไงผมก็ต้องหาให้ได้นะ ไม่ได้สองรูไม่เจาะสามรูไม่ได้สามรูไม่เจาะสี่รู นะครับผม ไม่ได้ผมไม่ไปไหนแน่นอน นี่นะครับผมวันนี้นะครับผมพา เอฟ ซี มาได้เห็นนะครับผม เอฟ ซี เรานะครับผม ยืนหยัดสองปีแล้วนะพี่เนาะ
สองปีแล้วครับผม
สองปีจนเชื่อใจแล้ว
เชื่อใจ
วันนี้พี่แกบอกได้ยินเสียงผมดีใจ
ดีใจ
ผมก็ดีใจได้เห็นพี่เหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างดีใจ เพราะว่า
บ่นตลอดอยากถ่ายรูปกับพี่เขา
อยากถ่ายรูปกับผมด้วยเดี๋ยววันนี้
ได้ยินแต่เสียง
เดี๋ยวน้ำออกเดี๋ยวเราได้ถ่ายเซลฟี่กันสักรูปตอนน้ำออก <laughs> วันนี้นะครับผมรู้สึกยินดีนะผมรู้สึกยินดีมากเลยนะครับผมที่จะไม่ได้ทำตามความฝันพี่แกคือพี่แกอยากปลูกทุเรียนอย่างเงี้ย
ครับผมจัดไปเลยครับผม
แล้วมันขาดแคลนเรื่องอ่าน้ำนะครับผมไว้รดต้นทุเรียนเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีแหล่งน้ำนะพี่เนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ต้องเอาน้ำบาดาลอย่างเดียว
อย่างเดียวครับ
แล้วตัวนี้แรงมาก
โอ้โหแรงเลยครับ
แรงยังไงก็ต้องการน้ำ
ครับ
โอเคขอบคุณพี่มากครับ
ครับ
นี่นะครับผม ขนาดแกครบทุกอย่างไอ้แกมองไม่เห็นทั้งคู่เลยนะทั้งทั้งแฟนแกทั้งคู่เลยนะแกยังปลูกต้นทุเรียนแล้วก็จำแกบอกว่าแกชี้ถูกหมดนะครับผมต้นทุเรียนทุเรียนอยู่ตรงไหนเนี่ยแกบอกว่าแกเดินแกรู้หมดจำได้ทุกซอกทุกซอย ขนาดผมมาแกยังไหว้ผมถูกเลยนะครับผมแกถือว่าโอ้สุดยอดมากนะครับผมเอา เอฟ ซี คนไหนที่ แขนขาครบนะครับผมอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อถอยนะดูพี่แกเป็นตัวอย่างนะครับผมเนี่ย ทำสำเร็จเหมือนกันกับคุณดีๆนะครับผมสวัสดีครับผม